โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมนะครับทุกๆคนด้วยนะครับเฮ้ยนั่นอะไรเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีๆก็มากระทืบโกเลมผมอะไรครับเนี่ยมันบ้าไปแล้วครับตัวนี้เดี๋ยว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 ให้พี่หมอกจัดการหน่อยตัวนี้ชื่อพี่หมอกนะครับตบเข้าไปครับหนึ่งชอโอ้โห ตายทันทีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ARK กันอีกเช่นเคยครับผมโอ้โหตีลังกาโชว์ โอ้โหโอกาสจะมาเปิดดีๆไม่ได้เปิดดีสักคลิปหนึ่งมีตัวนู้นตัวนี้มาวุ่นวายก็สำหรับภารกิจเรานะครับสำหรับ part นี้ก็จะเป็นการสร้างบ้านต้นไม้นะครับทุกคนเดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บ อ่ะอุปกรณ์เอาไม้หมดเลยโอเคให้เดินได้ปะเนี่ยยังพอเดินได้นะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปวางเตาหลอมนะครับในบ้านด้วย เพราะว่าผมจะต้องมีพื้นที่ในการหลอมเหล็กนิดนึงเดี๋ยวเตรียมเตาหลอมมาก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ เตาหลอมเป็นเตาหลอม mod อ่าส่วนเหล็กจริงๆเรามีแล้วแต่ว่าเราก็หลอมเอาไว้ด้วยสำรองเพราะว่าเหล็กในแบบนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเรามี monster ที่มันให้เหล็กด้วยมัน drop เหล็กโอเคครับผมเดี๋ยวเอาเหล็กนะครับแยกออกมาก่อนเหล็กดิบเหล็กดิบเดี๋ยวพิมพ์หาแป๊บเหล็กดิบน่าจะมีเยอะมากๆเอ่ออยู่ตรงนี้นะครับห้าร้อยกว่าใส่เข้าไปหมดเลยแล้วก็มีเหล็กที่หลอมแล้ว หนึ่งพันสามร้อย ครับโอเค ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ไม้มหาศาลอ่าเผาไว้ก่อนโต๊ะ smithy เฮ้ยโต๊ะ smithy น่าจะยังไม่มีนะทุกคน โอเคเพราะว่าเราวางไว้อีกที่หนึ่งงั้นเอา smithy มาด้วยครับ smithy ไว้หัวนอนเลย <laughs> ไม่สนใจบ้านนี้เป็นบ้านที่คร่าวๆอ่ะเดี๋ยวเราจะไปอยู่บ้านต้นไม้กันนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเติมเหล็กรู้สึกว่าบ้านต้นไม้จะใช้เหล็กค่อนข้างเยอะอ่าเดี๋ยวเราเรียนรู้ทีแพลตฟอร์มมาก่อนนะครับทุกคนนี่แพลตฟอร์มนะครับตอนนี้มีหลายแบบมากมีทั้งแบบเหล็กแล้วก็แบบไม้แบบเหล็กที่ผมไม่เคยสร้างเลยนะไม่รู้ว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่าหูใช้ซีเมนต์เยอะมาก ส่วนอันนี้ใช้ซีเมนต์หกร้อยอันนี้จะพอได้อยู่ไม้เนี่ยพอโอเคเดี๋ยวซีเมนต์เนี่ยอาจจะเป็นปัญหานิดนึงรู้สึกว่าวันก่อนมันจะขาดนะซีเมนต์เออซีเมนต์ที่ตัวผมไม่มีจริงด้วยแล้วก็ไฟเบอร์หกร้อยครับ ไฟเบอร์เดี๋ยวดูหน่อยไฟเบอร์มีร้อยเดียวไฟเบอร์ก็มีแค่ร้อยเดียวโอ้ยเอาไงดีงั้นวันนี้เราต้องไปจับกบนะครับเพื่อฟาร์มซีเมนต์กันแล้วทุกคน ผมไม่อยากจะรีบร้อนนะครับหรือว่าเสกของเดี๋ยวขอเกี่ยวไฟเบอร์ไปก่อน กบน่าจะหาได้ที่บึงนะครับอ่าเดี๋ยวเราออกเดินทางไปที่บึงแล้วก็ต้องเตรียมที่ขี่กบมาด้วย เกี่ยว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  ขอสัก สามพัน นะครับสำหรับไฟเบอร์เพราะสำรองไว้เลยไม่ต้องเสียเวลาอยู่ยังไงพอมีแพลตฟอร์มแล้วเราก็ต้องสร้างอย่างอื่นด้วย อ่าโอเคได้ สามพัน แล้วนะครับเดี๋ยวดูที่ขี่กบดิว่าใช้อะไรบ้าง พิมพ์คำว่า build เข้าไปโอเคซีเมนต์ใช้ห้านะครับซีเมนต์เมื่อกี้เราน่าจะหมด build ซีโฟขาดซีเมนต์กับไม้โอเค เดี๋ยวซีเมนต์น่าจะ craft เสร็จแล้วมั้งจำได้ว่าเคยมาผลิตไว้เมื่อ part ก่อนพอจะทำที่ขี่เต่านี่ไงได้มาร้อยกว่าโอเค เอาละที่ขี่ของ build ซีโฟมาก่อนครับอีกอย่างหนึ่งคือไม้ไม้เดี๋ยวขอแบ่งมาจากในนี้สักนิดนึง ครึ่งหนึ่งแล้วกันอ่าโอเค น่าจะ craft ได้แล้วนะทีนี้เรียบร้อยครับแล้วก็ของเต่าด้วย อ่าจัดมาโอเคที่ขี่กบที่ขี่เต่าพร้อม เดี๋ยวใส่ที่ขี่ให้พี่เต่าก่อนเลย อ่ะจัดไปครับพี่เต่านี่เติมเลือดอีกเออลืมปรับเลือดเลยเนี่ย เออ ไม่สามารถที่จะเติมเลือดไวครับ เซ็งเลยเดี๋ยววันนี้ผมขี่ตัวอะไรไปดีนี่เอาตัวนี้ไปดีกว่า เอามังกรนะครับเขาดุนี่ไปแล้วกันวิ่งครับวิ่งมันผิวไงนี่ผิว ชอบมาก <laughs> ชอบเวลามันขวิดมากโอ้โหได้เหล็กอย่างเยอะยังได้เหล็กจากเสือโอ้โหนกนกลอยครับผมด้านนี้ตัวอะไรนักหนาเนี่ยนี่จัดไปนี่ปิวเอาให้ปิวหุ้ยบินคาเปจาราไม่โดนฮะเมื่อกี้ เดินครับเดินตัวนี้ก็เท่เนี่ย แชมแกตเบิร์กเนี่ยเป็นตัวที่เท่มากแล้วอันนี้หมีเออร์ไซครับ เออร์ไซนี่เคยจับบ้างหรือยังวะจำไม่ได้ ไปครับยาวไปยาวไปยาวไปหูกระเด็นไอเสือกระเด็นครับนี่แหละขวิดเข้าไปสองหัวมาสองหัวขวิดมัน เรียบร้อยเก็บให้หมดโอ้โหก้อนหินกระจุยกระจายมาถึงนี่เลยครับ ไปดูกบกันแถวนี้มีกบบ้างไหมเนี่ย แถวนี้น่าจะไม่มีแต่กวางนี่สมัยนี้เกิดได้ทั่ว เกิดได้ทุกที่จริงๆไม่เหมือนเมื่อก่อนนั่น Seeker ครับตัวใหญ่ Seeker นี่ tame passive เออแล้วก็ไอตัวนี้ที่เราจับมามันตายใช่ไหม เออน่าจับใหม่อยู่เหมือนกันเนี่ย ใช้เนื้อพรามหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูอีกรอบนึง นี่ไงใช้เนื้อพรามจริงด้วยแต่ถ้าใจดีก็ใช้แกะนะครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรวะปิรันย่ามาเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันทุกคน เป็นไงกินได้ยังโอ้ยเลเวลสิบห้าไม่น่ายากมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองใส่ดูครับ ใส่ก่อนโอเคเรียบร้อยโอ้ขึ้นมานิดเดียวเอง จริงๆใช้ kibble ดีกว่า อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันไปกันก่อน วิ่งครับวิ่งครับขอกบก่อนละกันเดี๋ยวกลับมาก็ได้จะได้ใส่อีกรอบหนึ่งพอดีเอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามาใกล้แหล่งที่มีกบแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะหาได้หรือเปล่าครับอุ้ยมีแต่ตัวน่าเกลียดน่ากลัวทั้งนั้นเลยโอ้โห สยดสยองมากแถวนี้ มาไล่เคลียร์ไล่เคลียร์พื้นที่ก่อน กบอยู่ไหนกบอยู่ไหนสแกนเปิดสแกน มันต้องมีครับ แต่มันต้องดูดีๆหูด้านนู้นมีนกไอตัวนั้นด้วยโคคาทิสนะครับตัวนี้ยังไม่จับก่อน หาไม่เห็นกบว่ะ เจอแต่หมูกับปลาแมลงแซลมอนอย่างใหญ่ แซลมอนใหญ่มากเลยตอนนี้ ลองไปดูด้านหน้าด้านหน้ามีไหมหุ้ยด้านหน้ามีอะไรเขียวๆ หุ้ยยิงพิษได้ก้อนใหญ่ขนาดนั้นเลยไอ้นกนั่นหรือเปล่าวะ นี่ไงกบเจอแล้วครับโอเคเจอกบแล้วแต่ว่า crossbow เดี๋ยวเดี๋ยว crossbow มีปัญหาแล้ว crossbow มีสักอันหนึ่งไหมเออนี่มีอีกหลายอันนี่หว่าโอเค แล้วก็ลูกกระสุนนะครับยาสลบมีสี่ครับโอเคใส่ไว้แล้วเรียบร้อยน่าจะพออยู่ครับผมตอนนี้ ลงไปจับกันเลยดีกว่า ตัวนี้เลเวลห้าสิบเอ็ดครับ ขอแบบชัวชัวร์เอาแบบชัวชัวร์ทีเดียวอยู่โหปิรันย่าตามมาเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแม่ไม่ทันผมครับผมแต่ผมต้องลงไปข้ามอยู่ดีแหละ ล่อมาล่อมา มาเลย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 ตายหนึ่งตัวต่อไปโยกโยกหลบโยกหลบเสียบข้างตายสองฮะ มาเลยครับผมหมดยังครับ เกลี้ยงแล้วครับโอเคเปิดสแกนนี่ดีอย่างเราจะรู้ว่าใครเนี่ยจะเข้ามาตีเราบ้าง เนื้อตอนนี้ใส่เนื้อพรามเอาละจัดเนื้อพรามไป ขึ้น taming ครับ น่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ taming effect ตัวนี้ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งด้วยครับเลเวลยี่สิบเจ็ดไม่เอาเอาตัวเดียวพอ เพราะจับหลายตัวก็เอาไปไม่หมดอยู่แล้ว เรียบร้อยครับได้เลยครับแล้วข้างบนนี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้น่าเกลียดมากเลยโคตรยัวเยี้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน่าจะโหดว่ะอย่าพึ่งนี่แน่ ตัวบ้าอะไรไม่รู้ไอตัวยืดอ๋อตัวยืดยืด ข้างล่างนี่ลูกมันปะเนี่ยอุ้ยมันมี skill โหดว่ะ skill หัวกะโหลกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้จับได้เลยหุยน่าเกลียดมากเลยเอาไปก่อนเนิมชื่อเนิม ขึ้นได้ด้วยโอ้โหดูขึ้นหลังได้ครับ ผมกลัวว่าทุกคนจะขยะแขยงมันว่ะโยนไว้นี่แล้วกันแค่จับเอามาดูอะเฉยๆ ไม่เอาไปนะตัวนี้บอกไว้ก่อน มังกรนะครับให้ตามแล้วก็ใส่ที่ขี่พี่กบ ต้องรีบฟาร์มซีเมนต์โดยด่วนๆต้องการซีเมนต์ประมาณ หนึ่งพัน ครับตอนนี้ ไปหาแมลงกันดีกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าน้ำหนักไม่ได้อ่าน้ำหนักเติมอีก เอ่อเลือดสักขั้นหนึ่งแล้วก็ damage โอเคครับทุกคนทีนี้เดินทางกันต่อเลยครับ ข้างบนเมื่อกี้ผมเห็นเป็นตัวยิงพิษน่าจะเป็นงูใหญ่ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับนี่แมลงเต็มอ่าจัดเลยครับจัดเลยมาข้างหลังข้างหลังเลียครับเรียบร้อย เก็บกวาดมันด้วยเก็บกวาดมันด้วย เฮ้ยไปเลียโดนนกโอ้โหนกตามแน่นอนช่างมัน เมื่อไรไปหุ้ยข้างหน้าตัวอะไรวิ่งไวๆ raptor ปะเนี่ยไม่ใช่ raptor นี่หว่าไอตัว tiger เฮ้ยงูงูงู ลุยก่อนลุยก่อนลุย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 เลียครับเลียเลียเว้ยตัวนี้น่าจะโหดเฮ้ยเร็วเร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วอุ้ย skill ดุมากเลยครับ skill มันแบบว่ามีรูปฟันเหมือนกีก้าเลยแล้วก็ไอตัวนี้กระโดดเลียได้ปะเนี่ยไม่ได้กระทิงกระทิงเออ กระทิงครับกระแทกครับผม ข้างบนนู้นอุ้ยข้างบนนู้นมีมังกรในตัวนั้นด้วยที่โหดๆป่ะ ไปเรารีบกลับกันก่อนดีกว่าก่อนที่กบเราจะตายครับ ไม่ไหวไม่ไหวตรงนี้อันตรายเกินผมหนีแล้ว เดี๋ยวถ้าจะมีใครมาให้ดากอนจัดการแทนเว้ยนี่แมลงแมลงอยู่นี่สี่ห้าตัวเร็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 วโอ้ยังตามมาหากูอีกกันเนี่ย เลียไม่ค่อยถึงว่ะบินสูงอ่ะจัดไปกดคลิกขวานะทีเดียวอยู่เลยเลียได้เลยเอาละไอตัวนี้มาอีกแล้วหลบโดดหลบโดดหลบก่อน ฝากจัดเลยดิโอ้โหมันจะตีกูมึงก็ไม่จัดโอ้โหตรงนี้ปงปลาอะไรเต็มไปหมดพอสแกนแล้วหาง่าย วิ่ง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 โอ้โหแล้วไอ้นี่ลอยมาจากไหนมึงโดดได้เหมือนกันเหรอ โอ้โห สุดจริงข้างหน้าอะไรอีกเนี่ย ข้างหน้าไอ้ตัวนี้ก็โหดนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยมีตัวโหดตามล่าผมทุกคน ไปครับกระโดดแล้วก็ up speed นี่เวลาเรากระโดดและ up มันก็จะไม่เสียเวลานะครับไม่มีท่าทางแสดงหุยด้านนู้นโหดอีกแล้วเอาโดดมาด้านนี้ <laughs> ด้านนู้นโหดกูกระโดดมาด้านนี้ ทำอะไรนั่นนะโอ้โหกระแทกไปครับเรียบร้อย บอกโอ้ยโอ้ยโอ้ไมโคร raptor เวนเอ้ยกำลังดูด้านนู้นอยู่ไม่ทันระวังครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ้าวนั่นแหละมาแล้วจัดการแล้วครับมังกร โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาแล้วมึนครับมึนมังกรยังมึนครับมังกรใหญ่ ขี่กบต่อไป เอาละมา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  ลุยต่อ อุ้ยมาอีกตัวนึงอีกโอ้โห ไมโครแรปเตอร์กี่ตัวกันแน่วะเนี่ย ตามไม่เลิกสักทีครับตอนนี้กบเราเลเวลเก้าสิบแล้วผมว่าซีเมนต์น่าจะเพียงพอแล้วมั้งเนี่ย โหข้างหน้านู้นตัวนู้นก็โหดนะ ซีเมนต์ได้เท่าไหร่นะครับ ซีเมนต์สี่ร้อยห้าสิบสองรวมกับของที่เรามี เป็นห้าร้อยเจ็ดสิบห้ายังไม่พอแพลตฟอร์มครับผม เอาล่ะช่างมันอีกนิดเดียวครับ ต้นไม้ใหญ่วันนี้มาเยอะจังเนี่ย วิ่งต่อเดี๋ยวน่าจะมีแมลงอีกเดี๋ยวขอพา dragon ไปเก็บก่อน ตอนนี้เลือดพี่กบนะครับดีมาพอสมควรแล้วเออแล้วก็ไอตัวนี้เมื่อกี้จับเอาไว้เป็นไงบ้าง ขอดูหน่อย เกรดลดยังยังไม่ลดนะครับใส่อาหารครับผมเข้ายังครับเข้าเลยครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่อีกรอบนึงเพราะว่ามันลงช้าเดี๋ยวไงเราก็ต้องออกมาอีกอยู่แล้วไปกลับบ้าน แมลงมีไหมเนี่ยแมลง แมลงเหมือนไม่เห็นเลยครับ ไม่เห็นช่างมัน เว้ยตัวมังกรนี่หลบก่อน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 ไปไปไป กระโดดข้ามมาครับด้านนี้ดีกว่า โอเคด้านนี้ปลอดภัยกว่าเว้ย โอ้โหมังกรตามทันมังกรไวมาก เดี๋ยวเติม speed กบไปอีก นี่ขนาด speed หกร้อยแล้วเนี่ย หกร้อยยังไม่ไวเท่าไหร่เลย มาเฮ้ยตัวยิงหนามตัวยิงหนามต้องระวังโอ้ยโอ้ยโดนโดนพูดปุ๊บกูโดนเลยไปก่อนไปก่อน เอาละจำครับหูเลือดสาดเลย ถ้ายิงหนามมันทำให้เลือดสาดด้วย โอ้โหแต่ละตัวนี่มี skill เลือดสาดกันทั้งนั้นเลยเฮ้ยแมลงแมลง เดี๋ยววนกลับวนกลับต้องการซีเมนต์ต้องการซีเมนต์นี่ จัดมาหมดยังวะเนี่ย หมดแล้วเหรออันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นไอตัวฮาปี้ป่ะนี่ไงฮาปี้ครับ จับไม่ได้ครับตัวนี้ต้องไปรอหาตัวเด็กๆอ้าวมีแมลงมาอีก ดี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  หมดไหม น่าจะหมดแล้วมั้งอ่าแล้วข้างหน้าข้างหน้านี้นี่อีกตัวนึงอีกตัวนึงโอเคเรียบร้อยพอ ไปกันมังกรอยู่ไหนมังกร มังกรเอ้าไม่ได้ตามมาเหรอ ช่างมันก่อน โอเคเรามาถึงบ้านเรียบร้อยครับ standby พี่กบ ตอนนี้โอเคไม่ได้ตามแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอานะครับซีเมนต์ทั้งหมดใส่เข้าไปในโต๊ะ smithy ซีเมนต์ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าไม่พอเดี๋ยวที่กบมีอีก กบอยู่นี่ เมื่อกี้มันได้จากอีกชุดหนึ่งอีกร้อยหนึ่งครับพอดี ผลิตได้แค่อันเดียวนะทีแพลตฟอร์มเดี๋ยวค่อยขยายเอาทีหลัง โอเค แล้วขาดอะไรอีกไฟเบอร์ไฟเบอร์เมื่อกี้เกี่ยวมาแล้ว สองพัน นะครับ เอาล่ะครับมาเรียบร้อย หลักๆเลยก็จะขาดซีเมนต์นั่นแหละเพราะซีเมนต์ค่อนข้างที่จะใช้เยอะ เอาล่ะมาวางกันครับทีนี้เตรียมเลย ต้นไหนดีต้นแรกนี้แล้วกันนะทุกคน ต้นนี้ดีกว่า เอาล่ะวางลงไปเรียบร้อยเดี๋ยวเวลาจะขึ้นไปก็ลำบากนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องหาตัวที่จะพาเราขึ้นไปได้เฮ้ยผมมีอาการหิวจะเป็นลมแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารอาหารเออลืม ลืมอาหารได้ไงไม่รู้ ผมได้ยินเสียงตัวอะไรมันตีกันนักหนาวะเนี่ยแล้วอันนั้นมาอีกแล้วเหรอเออไซไม่ใช่เหรอเนี่ย จัดไปดิ เฮ้ยไม่ใช่เออไซตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้แบนทูเออเอาละเรียบร้อยพอแล้วพอแล้ว ได้แล้วตัวนี้ดีเพราะว่าฟาร์มไฟเบอร์ได้จับได้ยังไงก็ต้องจับอยู่ดีครับ ใส่เป็นเนื้อพรามแล้วกัน เรียบร้อยเอาละระหว่างรอนะครับเดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวนั้นมาก่อนมังกร มังกรน่าจะติดอยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่น่าไกลมากครับทุกคน อยู่ไหนเอ่ย ยังไม่เห็นเอาอยู่นี่เองรอใครเนี่ย ไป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 เดี๋ยวมันน่าจะกลับบ้านถูกนะครับเนี่ยมันกำลังวิ่งตามอยู่แต่มันวิ่งโง่ๆนี่นี่ <laughs> ทำไมมึงโง่จังวะเนี่ย โอ้โห วิ่งเหมือนกับกลับลำบากขนาดนั้นเดี๋ยวตรงนี้ขอหน่อย ตบไปด้วยพลังน้ำแข็งครับผมตบใส่มีเออร์ไซแล้วก็อันนี้ทุบลงไปให้เรียบร้อย อันนู้นมีเกล็ดน้ำของตัวอะไร ตัวนี้มาแหวกว่ายน้ำมีเกล็ดน้ำด้วยโอ้โหตัวนี้น่าเกลียดมาก จัดทุบให้ครับเคลียร์พื้นที่ เรียบร้อยเก็บกวาดหมดจดมังกรมึงยังไม่ถึงอีกเนี่ย กูนึกว่ามึงไปถึงแล้วนะเห็นไปตั้งนานแล้วโอ้โหลอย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 เดี๋ยวเคลียร์หินแถวนี้หน่อยจัดมาครับ ต่อยหินให้หมดมา ต่อยเข้าไป อุ้ยก้อนใหญ่นี่ต่อยไม่โดนแล้วทีอ่าโดนแล้วต้องเล่นก้อนใหญ่ก้อนเล็กไม่เท่าไหร่อ่าก้อนใหญ่นี่เก็บให้หมดฮาปี้หวดซะเลยผมมีเสียงร้องเป็นผู้หญิงด้วยครับ มันน่าจะเป็นลูกผสมคนนั่นแหละ อ่าโอเคทีนี้เราจะขึ้นไปสร้างข้างบนเราก็ต้องใช้ grappling hook ว่ะเฮ้ย ถ้าเราไม่อยากจับนกนะโอเคผมว่าเดี๋ยวผมเอา grappling hook มาเลยดีกว่า อุปกรณ์น่าจะ craft ได้ครับเดี๋ยวมาดูดิว่าขาดอะไรบ้าง grappling hook ต้องการ arrow arrow กับ thatch เอาเติม arrow ไปครับแล้วก็ thatch ตัวอะไรมาบุกวะเนี่ยเปโกมัตแตก เอาละจัดมา จัดเลยครับแบนทูได้นะครับจับได้แล้วทุกคนเอาละโอเคตอนนี้ grappling hook เราพร้อมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะยิงขึ้นต้นไม้ตรงนู้นแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลย ถึงปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้อุ้ยเสียของเลยสองอัน พอยิงไม่ถึงก็หายด้วย แต่จริงๆมันมี mod ที่เราสามารถที่จะใช้ grappling hook ไม่จำกัดได้นะครับ โอเคผมขึ้นมาแล้วทีนี้ลำดับต่อไปก็ต้องเตรียมนะครับโต๊ะ craft ของโอโซ เอามาเพราะว่าเราจะใช้อันนี้ในการผลิต เรียบร้อยครับอ๋อมีของเก่าอยู่แล้วด้วยเครื่องหนึ่งเมื่อกี้ไม่ทันสังเกต เดี๋ยวเราวางนี่ชิดๆเลยอ่าวางไว้ใกล้ตาข่ายนี่แหละ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมต้องวางก็คือตู้ปลาใช่ไหม ตู้ปลานี่เฮ้ยตู้ปลาวางข้างบนได้ด้วยเออเดี๋ยวผลิตโต๊ะมาวางดีกว่างั้นตอนนี้เดี๋ยวเราเติมไม้เข้าไปก่อนครับ วันนี้บ้านเราต้องเสร็จ จัดไปโอเคเรียบร้อย เอาเป็นแบบไหนดีเนี่ยอยากล้อมแบบว่า เป็นผนังไปเลยนะจริงๆอ่ะ แต่ถ้าล้อมเป็นผนังเลยก็อาจจะสร้างนานงั้นเอาเป็น foundation มาก่อนแล้วกัน โอเค foundation มาสัก ห้าหกอันแล้วกันแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย pillar เหรอ pillar นี้ไม่เอาเอาไว้ยกสูงผมไม่ต้องยกครับสบายๆครับตอนนี้ เก้าอี้มาด้วย เอาไว้ประดับตกแต่งจุดในการวางบ้านนี้ผมว่าผมจะยึดแนวนะครับตรงนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับทุกคน อันนี้ตรงยังวะเนี่ยเดี๋ยววัดเหลี่ยมก่อนเอาให้ตรงตรงเนี้ย โอเคนี่แหละ เรียบร้อยครับเอาล่ะโอเคได้แนวนะครับประมาณนี้เดี๋ยวยื่นไปด้านหน้านะครับบ้านเราก็จะอยู่ยื่นๆหน่อย อ่าโอเคจริงๆถ้าเกิดว่าเราอยากมีบันไดวนเนี่ยเราทำบันไดวนขึ้นมาได้นะครับทุกคน เนี่ยทำเป็นแบบวนซ้ายวนขวาวนหน้าวนหลังวนไปเรื่อยๆอ่ะเออแจ๋วดีเหมือนกันว่ะ เดี๋ยวบันไดค่อยทำทีหลังนะ เดี๋ยวผลิตมาก่อนไม่รู้ได้กี่อันเนี่ยได้แปดอัน แปดอันจะวางท่าไหนได้บ้างไม้มันไม่พอต้องเอาตัวไปฟาร์มไม้ เดี๋ยว door frame door frame นี่เตรียมมาก่อนนะชุดนี้เอาละครับเรียบร้อย door frame ต้องอยู่จากด้านในนะครับอ่ะจัดไป แล้วก็ทีนี้ประตูครับ โอเคแล้วก็จุดในการนั่งครับผม ม้า ม้าจะนั่งตรงนี้เลยนี่ชมวิวได้โอเคนี่แหละจุดตรงนี้แหละที่จะเป็นจุดนั่งเล่นนะ แล้วก็มีอะไร craft ได้มั้งเนี่ย craft ไม่ได้แล้วต้องลงไปฟาร์มอย่างเดียวช่างมันแล้วกันไว้ทีหลัง เดี๋ยวทีนี้อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ก็คือบันไดเตรียมไว้ที่เลขหนึ่งเดี๋ยวจะลองดูว่าบันไดมันจะต่อไงได้บ้าง คือต่อตรงนี้ก็ได้ต่อด้านนี้ก็ได้เช่นกันแต่ผมว่าไม่เหมาะจริงๆมันควรจะมี foundation อีกอันนึงอ่ะอ่างั้นเราลงไปก่อนเดี๋ยวเราลงไปฟาร์มไม้ก่อน โอเคโหลงมาเจ็บเลยเนี่ย เดี๋ยวดูตัว dragon มีไม้เท่าไหร่ ไม้ยังมีอีกเยอะครับตอนนี้อ่ะขนขึ้นไปเลยแล้วกัน อุ้ยแต่ขนลำบากกันเนี่ย เพราะว่าน้ำหนักตัวละครเราไม่พอ grappling hook ยังใช้ได้หรือเปล่าถ้าน้ำหนักตัวมากขนาดนี้ ผมว่าน่าจะไม่ได้นะงั้นฝากออกไปก่อนบางส่วน เอาออกไปสักหมื่นหนึ่งได้ไหมเออได้แล้วทุกคนจะได้วิ่งได้ โอเค ทีนี้ยิงเกาะต้นไม้ครับถึงปะเนี่ยตรงนี้ เอาละถึงพอดีครับช่วงนี้เราก็จะขึ้นลงแบบนี้กันไปก่อน วันนี้ยังไงก็ต้องเสร็จเรียบร้อยเอาละเอาไม้มาใส่สร้างกันต่อ จัดไปครับอีก หมื่นห้าพัน สำหรับไม้ ผมต้องเตรียม foundation มาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ ceiling ceiling มาแล้วก็ตู้เอาล่ะที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างนะครับแล้วก็ wall เออผมต้องการเอ่อไม้โต๊ะไม้ที่เป็น table นะครับเรียนรู้ engram แล้วยังโต๊ะ table table ยังนะงั้นก็ต้องเอา table มาก่อนนะครับทุกคน table คืนนี้เอาล่ะเรียบร้อยผลิตได้เลยป่ะผลิตได้เลยแต่โหใช้เหล็กนะครับที่เป็นเหล็กธรรมดาด้วย งั้นค่อยว่าทีหลังเดี๋ยวเอาชุดนี้มาก่อน ceiling ไว้เลขสอง เอาละแล้วก็ตู้ปลาเดี๋ยวเราเตรียมนะครับพื้นที่วางในบ้านแล้วกันนะ ตอนนี้ลงตู้นี้ไปก่อนตู้หัวเตียงตู้หัวเตียงไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้แล้วกันเอาละโอเคเรียบร้อย ทีนี้ลำดับต่อไปก็คือใช้ foundation ลงไปก่อนนะครับ foundation ลงไปทั้งอันหนึ่ง ทางด้านนี้เพื่อทำบันไดนะครับลงสู่ด้านล่าง บันไดต้องต่อฝั่งนี้ ต่อดิเฮ้ยต่อดิเฮ้ย เอาแม่ง เดี๋ยวเออต่อยากเหลือเกิน บ้ากะว่าจะทำบันไดลงไปเรื่อยๆทำไมวางลำบากเหลือเกินเนี่ยเขตนี้ เออนี่ต้องค่อยๆลงไปครับ เดี๋ยวต้องต้องมีจุดเลี้ยวนะครับ เอาล่ะเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เราจะต่อรับนะครับจุดพักจุดพักตรงนี้เราใช้เป็น ceiling แต่เดี๋ยวประเด็นก็คือเราจะต้องทำการต่อนะครับตัวมารับก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเตรียม pillar มาด้วย Pillar เป็นเสาใหญ่เลยกันนะ รับน้ำหนักเยอะ จริงๆแล้วถ้าใจดีเราวัดเหลี่ยมจากด้านล่างแล้วก็ต่อ ceiling ยาวลงไปข้างล่างเลยก็ได้ครับ เหลี่ยมมันจะเป๊ะมาก โอเค ได้ไอตัวนี้มาแล้ว อ่ะ เอามาก่อน แล้วก็เสา pillar ทีนี้เราก็ต้องเตรียมนะครับ ในส่วนของตัวรับ ตัวรับเนี่ยผมจะต่อนะครับ ไปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ pillar นะทุกคน จะเดินลงไปด้านล่างได้ยังไงบ้างวะเนี่ย ที่ไม่หล่น ค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียวเนี่ย pillar เนี่ยครับ pillar ก็ยึดจากตรงนี้แล้วก็ต่อแนวลงไปด้านล่างพอปะเนี่ยเจ็ดอัน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยลำบากว่ะ ผมต้องโรยตัวลงไปข้างล่าง เอาละงานนี้ก็ใช้ skill นิดนึงทุกคน อ่า ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> เห็นหรือเปล่า มันต้องใช้ skill ในการสร้าง ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาสร้างโง่ๆไม่ได้ เดี๋ยวเอาไอ้ไอ้นี่ออกก่อน โอเค วางยากมากเลยตรงนี้ทำไมไม่ได้เหลี่ยมวะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ได้แล้ว เออ นั่นแหละ ลงไปครับ ลงไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็ง่ายแล้ว พอได้ตัวนี้ เราก็จะต่อตัวพักนะครับ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน แล้วเราก็จะเลี้ยวบันไดลงไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย ผมรำคาญในตัวนี้ว่ะตัวต้นไม้นี่เดินเสียงดังมากเลยทุกคน เดี๋ยว ขอแม่งมาจัดก่อนได้ไหม เกะกะเหลือเกิน ไปครับไป มึงวุ่นวาย วุ่นวายมาก จัดเลยทุกคน ไม่ตายด้วยตัวนี้ ตายค่อนข้างยาก อือฆ่าไปก่อน โอเค ไม่ต้องฟาร์มครับ ฟาร์มแล้วมันจะ lag มาก ข้างบนมีอีกต้นหนึ่งเว้ย ยังไม่หมดเว้ย กูนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ย โอ้โห ว่าแล้ว เสียงตุงตังตุงตัง เสียงดังหนวกหูชาวบ้านเขานี่ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันเขาห้ามเสียงดังเว้ยเฮ้ย โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานที่ยากพอสมควรแล้วนะครับ เราต้องโรยตัวในการสร้างอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้ เฮ้ย ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ ขึ้นไม่ถึง เดี๋ยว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 โรยตัวในการสร้าง ขึ้นมาครับ ขึ้นมา แล้วก็ โอ้โห เมื่อกี้ผิดเหลี่ยม เอาละ ได้อยู่ ได้อยู่ วางลงไปครับผม ค่อยๆย้อยลงไปด้านล่าง เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็สำหรับ pillar เนี่ย ผมวางลงไปถึงด้านล่างแล้วนะครับ ทีมลำดับต่อไปนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรง่ายแล้ว อ่า เราก็จะใช้นะครับบันไดสองอัน แล้วก็เราจะวางเป็นแบบ ceiling นะครับ ceiling ก็เชื่อมนะครับ มาจากตรงนี้ได้เลยนะทุกคน ง่ายๆครับผม เราก็จะลง ceiling มาเพื่อมารับ อ่า ลงไปเราต่อหล่อไปก่อน แล้วก็เราจะทำการวางเสาครับ นี่นี่นี่เสาเสาลงนี้ พอเราวางเสาปุ๊บเราสามารถที่จะเก็บนะครับ ceiling ได้เลยครับทุกคน นี่คือเทคนิคในการสร้าง อ่า แต่ว่าน้องๆก็อย่าเก็บผิดนะครับ เพราะว่าถ้าเก็บผิดนี่ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเลยทีเดียว แล้วก็ลงตรงข้างล่างได้ไหมไม่ได้ ต้องต่อลงไปอีก อ่า ต่อลงไปแล้วก็มันจะวางได้ครับทีนี้ นี่เรียบร้อย พอเราวางได้ปุ๊บเราก็จะต่อเหลี่ยมเข้ามาด้านนี้ ตรงนี้เราเก็บ ถ้าไม่เสียดายก็ demolish จากด้านล่างได้เลย แต่ว่าผมเสียดายของครับผม ผมต้องเก็บมาให้หมดนี่ มันก็จะสวยงามหมดจดนะครับ เราก็ต่อไล่ๆไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ยากนะครับ เพื่อให้มันรองรับของมันนั่นเอง เดี๋ยวตรงนี้บันไดตรงนี้ต้องลงไปอีก เมื่อกี้ผมมีปัญหาผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย demolish ผิดนั่นแหละทุกคน เอาล่ะ แล้วก็ตรงนี้เราเก็บได้เลยครับ เดี๋ยวเก็บจากข้างบนก่อนดีกว่า อ่ะ เก็บจากข้างบนครับ แบบนี้ นี่เรียบร้อย ตรงนี้ก็ข้างหลังนี่เก็บได้เลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมึงเก็บอันนี้เนี่ย โอ้โห เจ็บดิครับ โอ้โห ไอ้บ้ากำลังจะทำบันไดวนอยู่เนี่ย ผิดพลาดไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปวางต่อได้ นี่ครับ ถ้าเรามีตัวใหญ่ๆสูงๆงี้ก็ไม่ยาก ง่ายๆเลยก็คือเราต่อ pillar นะครับ จากตรงนี้หาเหลี่ยมให้ได้ ได้เหลี่ยมไหม ไม่ได้เหลี่ยมก็ลงก่อน บางทีอยู่บนไดโนเสาร์อาจจะลำบาก นี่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 โอ้ยโชคดีผมได้เหลี่ยมพอดีเลยว่ะ นี่เรายาวเลยที่เหลือเรายาวมาถึงนี่เลยข้างล่างนี่เลย ลงมาลงมาลงมา แล้วเดี๋ยวเราค่อยต่อนะครับ ไล่ขึ้นไปใหม่ อ่า แบบนี้เรียบร้อย ผมเอา grappling hook ขึ้นไปหน่อย เดี๋ยว grappling hook ผมหมดนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงหลายรอบมาก จริงๆเราจับนกน่าจะดีว่ะ เอานกตัวไหนดี โอเค กลับมาเอา grappling hook ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ยอมลงมาให้ผมจับสักทีนะครับ เสียเวลามาก เดี๋ยวผมสร้างเองดีกว่า ลอยตัวสร้างเอา ไม่มีปัญหาครับ ไม่ยาก หลังนี้ เดี๋ยวยิงล็อกนะครับ แท่นนี้ไปก่อน เออ นั่นแหละ เยี่ยม ต่อฐานมารับก่อน เออ อย่าไปโง่ นี่ทุกคน โอเค เรียบร้อยครับ จุดที่ไม่ได้ใช้ผมเก็บหมดแล้วครับ ทีนี้ เหมือนเดิม ทำต่อเติมนะครับ ลงไปด้านล่าง ที่พักนี่ นี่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  ใช้จากตรงนี้ที่ผมยึดเอาไว้ได้ แล้วก็เอามาล็อกนะครับ ทางฝั่งนี้เลย เดี๋ยวสูงอีกชั้นหนึ่ง โอเค เมื่อกี้ไม่พอ แล้วก็ตรงนี้ต่อเหลี่ยมมา นี่ง่าย สบาย เอาบันไดหมด โอ้โห ต่อกันชนิดที่ว่าบันไดเราหมดเลยทีเดียว เดี๋ยวเราต้องมาทำราวนะฮะกันตกด้วย เอาล่ะ วันนี้ก็จะสร้างกันเยอะนิดนึง ราวกันตกใช้แบบไหนดีว่า railing อันนี้ railing เฉียงนี่ใช้ไม่ได้ ราวกันตกมันต้องใช้ railing ปกติ เดี๋ยวลองพิมพ์หา railing ดูดิ railing มันมีหลายแบบ นี่นี่นี่ต้องใช้อันนี้ อ่ะเตรียมมาด้วย แล้วก็อันนี้ก็น่าจะไม่พอนะครับ เตรียมมาอีกเช่นกัน โอเค ระหว่างรอผลิตนี่ เดี๋ยวเราสามารถที่จะต่อเติมบ้านเราก่อนได้ครับ บ้านผมตอนนี้ก็จะเป็นบ้านแบบเหลี่ยมๆธรรมดาไม่ได้แบบอะไรเวอร์วังมาก เตรียมอุปกรณ์นะครับมาสองอย่าง โอเค หน้าต่างจะเยอะหน่อยบ้านหลังนี้ หน้าต่างประมาณนี้ แล้วก็ต่อขึ้นไป ส่วนล็อกนี้ไม่เกี่ยว ล็อกนี้เป็นทางลงอย่างเดียวนะทุกคน เราปิดไปเลย ปิดไปครับ แล้วก็ตรงนี้หน้าต่าง หน้าต่างด้านนี้บานเดียวพอ ลงไปแบบ high speed ส่วนทางนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวทางนี้มีระเบียงด้วยทุกคน หน้าต่างเหมือนเดิมนะ เอาบานเดียว โอเค ตรงนี้เป็นระเบียงใช้ ceiling เดี๋ยวต่อ ceiling เพิ่มอีก ceiling เหลือ สิบเจ็ด นะครับ เอา wall ธรรมดาออกไปก่อน อ่า เตรียม ceiling มาก่อน ระเบียงค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ พอสมควร โอเค เรียบร้อย railing เป็นไงบ้าง railing บันไดมาแล้วนะครับ railing มาแล้วเช่นกัน อ้าว จัดมาให้เสร็จ สำหรับตัวกันตก เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ตัวกันตกผมว่าไม่พอแน่นอน เดี๋ยวเอาด้านบนก่อน จัดมารัวๆเลยทีนี้ โอเค ผลิตไป ยี่สิบ นะครับทุกคน น่าจะเพียงพอ ทีนี้ลงมาสร้างบันไดเอาให้เสร็จ สำหรับไอ้พวกไม้ที่เหลือๆเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับ เอาออกทีหลังแล้วกัน ceiling เอาไว้เลขสี่เลยใช้บ่อย โอเค แล้วก็อันนี้น่าจะถึงไหม ยังไม่ถึง <laughs> น่าจะยังไม่ถึง ลงเท่าไหร่ดี ลงสักสามขั้นแล้วกัน โอเค แล้วก็ เออ อันนี้ลงมา ลงมาตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อ ceiling เพื่อให้มันมารับกับของเรา ต้องลงไปอีกทุกคน ถ้าไม่ได้นี่ต้องให้ลงต่ำอีกนิดนึง นี่ได้แล้ว แล้วก็เอามารับตรงนี้ โอเค ชั้นนี้ก็คือถึงพื้นเลย นะ เรียบร้อยแล้วอ่าเสร็จทุกคน ส่วนด้านบนเราก็ค่อยเอาออกนะครับเอาล่ะได้เวลาติดนะครับราวกันตกกันแล้วทุกคนทีนี้ ราวกันตกอ๋อเมื่อกี้ครับไว้ยังเอามาไม่หมด เอาไปไปเอาราวกันตกกันดีกว่า ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยได้มายี่สิบสองพอปะเนี่ยยี่สิบสอง ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเริ่มติดกันเลยครับแล้วก็เมื่อกี้ผมเอาราวเฉียงออกใช่ไหม ราวเฉียงมีเท่าไหร่รวมกันก่อนราวเฉียงมีสิบไปก่อนเนี่ย เฮ้ยทำไมมีน้อยจังวะ ไม่เป็นไรใช้ใช้ไปก่อนครับ ผสมผสานกันไปนี่ติดสองฝั่งเลยนะเพื่อความสวยราวเฉียงเนี่ยคือใช้เยอะแน่นอน <laughs> ไอ้ราวแบนน่ะทำไปทำมาไม่น่าจะใช้เท่าไหร่เนี่ยเพราะราวเฉียงต้องใช้สองด้านไง อ่าลงไปครับผมแล้วก็ราวตรงราวตรง ราวเฉียงนี่เดี๋ยวกูว่ากูขึ้นไปสร้างรอเลยดีกว่า ใช้เยอะสุดๆแน่นอน ราวเฉียงอยู่ตรงนี้นี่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  อ่ะจัดมาเลยครับ เอามาเยอะๆเยอะๆเยอะๆโอเค ส่วนบ้านผมกะว่าผมจะทำเป็นบ้านสองชั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาต่อทีหลังแล้วกัน วันนี้เอาแค่บันไดให้เสร็จก่อนนะครับเราไม่ได้จับสัตว์อะไรเยอะนะสำหรับวันนี้วันนี้เป็นคลิปสร้างบ้านเปลี่ยนบรรยากาศครับทุกคน วาง railing กันตก อ่าเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ติดราวต่อครับโอ้โหผมว่าผมสร้างหลังนี้ได้ค่อนข้างที่จะปานีตมากเลยทุกคน ตั้งใจมากนะครับไม่เคยตั้งใจขนาดนี้มาก่อนเพราะปกติผมจะไม่สร้างบันไดลงมาไงอ่าหมดแล้วเรียบร้อยครับ เดินขึ้นไปครับนี่เดินขึ้นสบายๆไม่เวียนหัวด้วย เอาล่ะเป็นไงบ้างได้มาอีกเท่าไหร่ได้มาอีกยี่สิบสองน่าจะเพียงพอน่าจะครบนะครับทีนี้ โอเคไปจริงๆมันต้องมีตรงนี้ขึ้นอันหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยว stair วางนี้อันหนึ่งครับ stair เฮ้ยถ้าวาง stair ผมว่าไม่สวย foundation ไปเลยดีกว่า ทำ foundation นะฮะต่อมาตรงนี้เป็นชานพักเลยดีกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวขอ foundation มาอีกนิดนึงเปลี่ยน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 แผน โอเคตอนนี้ลงพื้นไปแล้วครับแล้วก็ต่อบันไดนะครับให้เต็มหน้าตักไปเลยทุกคน จะได้งดงามอ่าเรียบร้อยครับ มันก็เป็นทางขึ้นที่แบบว่าดูสมบูรณ์ดูดีมากขึ้นโอเคตอนนี้เราก็มาทำการนะครับวางตัวกั้นกันให้สุดนะครับเอาให้จบเสร็จใน part เดียวไม่ต้องต่อไป part ต่อไปเดี๋ยวเสียเวลา เฮ้ยบันไดข้างล่างไม่หายครับเนี่ย เอ้าบันไดหายไปอันนึง บ้าเอ้ยแสดงว่า demolish มากไม่ได้ดิ demolish มากแล้วบันไดจะหาย อ๋อ no foundation support โอเคทุกคนตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วครับผมต้องแก้แบบนิดนึงว่ะ เราต้องเอาแบบ ceiling นะครับไปรับตรงนี้แทนเนี่ยไม่งั้นคือมันไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มี foundation support ไง เอาล่ะทุกคนครับต้องเปลี่ยนแผน มันยาวเกินไปครับชั้นนี้ผมก็ลืมคิดไปเมื่อกี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้เราเก็บก่อนบันได ทีนี้เราก็ต่อมาด้านนี้แทนด้านนี้ก็น่าจะลงได้สุดมั้งเดี๋ยวเตรียม stair มาก่อน stair มีสิบสอง pillar นี่คงไม่ได้ใช้แล้วเอาออกไปก่อน เอาละครับ ต้องมีการปรับแผนนิดนึงอ่าเรียบร้อยถ้าด้านนี้น่าจะได้ส่วนตรงนี้เก็บ นะทุกคนไม่น่ามีปัญหาเก็บไปเลยโอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับพี่บอลก็บินพาชมบ้านนะครับบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เฮ้ยผมว่าดูอลังการพอสมควรเลยเนี่ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะบันดงบันไดนี่สร้างมาอย่างแบบปราณีตมากเลยนะครับหวังว่าทุกคนคงจะถูกใจแล้วก็ชื่นชอบกันนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็สำหรับ part นี้พี่บอลก็จะจบไปเท่านี้ก่อนนะครับชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกันด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม